สวัสดีค่ะ แนะนำตัวนิดนึงค่ะ
สวัสดีค่ะ แพรวิภาดารัตนพันธ์ค่ะ
ค่ะ อันนี้มาจากโครงการอะไร
เอ่อมาจากโครงการไซมิ Siamese Bangtao ที่ภูเก็ตค่ะ
อ่า โครงการที่ได้รับเข้าการประกวดและได้รับรางวัลนะคะ
เป็นคอนโดมิเนียมค่ะ โครงการของเราเนี่ยจะมีทั้งหมดเอ่อสามตึกด้วยกันมีทั้งหมด สองร้อยเจ็ดสิบสอง ยูนิตค่ะ
จุดเด่นของโครงการนะคะมีอะไรบ้าง
จุดเด่นของโครงการของเราเลยนะคะ เราตั้งอยู่ในเอ่อใจกลางศูนย์ที่เป็นแบบว่า hot zone ของที่ภูเก็ตอยู่ใกล้เคียงกับบริเวณลากูน่าภูเก็ตค่ะ แล้วก็เราก็มี amenity แล้วก็มีเอ่อ facility มากมายให้กับนักลงทุนนะคะ ก็ตั้งแต่เราเปิดตัวโครงการมาช่วงพฤศจิกายนปีที่แล้ว จนถึงตอนนี้เนี่ยเราสามารถที่จะทำการขายไปได้แล้วถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ
อืมค่ะ แล้วถ้าวันนี้อยากเชิญชวนให้คนไปลงทุนที่ภูเก็ตนะคะ
จริงๆภูเก็ตยังมีอะไรให้น่าสนใจอีกเยอะเลยนะคะ แล้วก็หนึ่งในเอ่อทำเลทองของภูเก็ตก็เป็นโซนบริเวณลากูน่าก็อยากจะให้นักลงทุนเนี่ยลองศึกษาข้อมูลการลงทุนแล้วลองเปิดใจให้กับเอ่อการลงทุนอสังหาริมทรัพย์ในภูเก็ตมากขึ้นค่ะ
วันนี้เป็นเกียรติที่ได้รับรางวัลนะคะ อยากจะให้เชิญชวนคนมารับรางวัลกันเยอะ
ก็เอ่อสำหรับแบบเพื่อนๆในแวดวงอสังหาริมทรัพย์ด้วยกันนะคะ ก็เอ่อหวังว่าจะได้มีโอกาสเข้ามาทำความรู้จักกับเอ่อสมาคมอสังหาริมทรัพย์แห่งประเทศไทย แล้วก็หวังว่าจะมีโอกาสได้สร้าง connection ร่วมกันค่ะ
ๆค่ะค่ะค่ะ
ขอบคุณค่ะ